บายบาย สวัสดีค่ะ น้องผ้าไหมนะครับ วันนี้มาเที่ยวชมบรรยากาศอันสดชื่นของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ ที่บริเวณข้างๆทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับ เห็นบริเวณรอบๆ เห็นไหมครับ อุดรธานีจะมีหนองประจักษ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นวัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงของจังหวัดอุดรธานี บริเวณรอบๆนะครับ น้องผ้าไหม เดินชมไหมลูก เดินมาทางนี้นะครับ สวยงามมาก วันนี้น้องผ้าไหมมากับแม่ป้านะครับ แม่ป้าคนเลี้ยงหนูนะคะลูก เดินมานะลูกนะ หนูค่อยเดินมานะลูกนะ เดินกับแม่ป้าลูกเดินมา เออ หนูเดินมาลูกเดินมานะ สวยงามมากลูก สวยงามมาก อากาศสดชื่นไหมลูก บายบายลูก อากาศสดชื่นไหมคะ ครับ บริเวณรอบๆหนองประจักษ์ สวยงามมากนะครับ มีเป็ดน้อย มีเป็ดด้วยนะครับ ข้างๆด้านหลังก็จะมีร้านอาหาร น้องผ้าไหมครับ บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายบายก่อน บายบายก่อนลูก ผ้าไหม บายบาย บายบายคนสวยนะลูก คนสวยบายบายก่อนครับ